สวัสดีครับท่านผู้ชมพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนลุงปานาอานะครับ ที่ได้กดติดตามผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ขอให้กดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับกดไลค์กด กระดิ่ง Subscribe นะครับเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับท่านใดที่ได้มาเจอคลิปผมได้มาดูคลิปผมก็ กดติดตามผมได้นะครับถ้าเกิดชอบคลิปผมก็กดติดตามผมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง Subscribe เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปนะครับตอนนี้ผมนั่งอยู่ในกระท่อมโมเดิร์นนะครับวันนี้ผมนอนตื่นสายนะครับ เพราะว่าอย่างผมก็เดินมาทางไกลนะครับอยู่ที่ จาก สุรินทร์ก็ไปที่กรุงเทพจากกรุงเทพก็ไปราชบุรีไปร่วมบุญ นะครับไปร่วมบุญมานะครับ ไปหล่อปู่ พญายมมัจจุราชนะครับที่ราชบุรีนะครับ แล้วก็ผมก็อดหลับอดนอนมานอนก็ไม่ค่อยได้เต็มอิ่มนะครับผมก็เมื่อยเพลียผมก็ตื่นสายหน่อยนะครับปกติผมไม่ตื่นสายขนาดนี้นะครับปกติก็6 โมงก็ตื่นแล้วตี 5กว่าๆผมก็ตื่นแล้วนะครับนะก็7 โมงก็ถือว่ายังไม่สายหรอกนะครับผมก็อาบน้ำอาบอะไรกวาด บ้านกวาดช่องอะไรเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วผมก็แต่งตัวอะไรเงี้ยผมก็มาได้มาบ้านแม่ผมก็มาทำกับข้าวนะครับ ผมก็มาทำกับข้าวให้แม่กินนะครับให้พ่อให้แม่กินนะครับเนี่ยครับผมก็หั่นผักชีต้นหอมปลาผมก็ได้ใส่ไปแล้วนะครับ ตั้งหม้อตั้งอะไรไว้หมดแล้วนะครับนะครับ น้ำก็กำลังเดือดนะครับต้องรอให้ปลามันสุกก่อนแล้วก็ค่อยปรุงเครื่องนะครับผมก็ทำกับข้าวได้นะครับทำกับข้าวเก่งอยู่นะครับ ทำกับข้าวเก่งนะครับ ก็หม้อที่ เก้าหนึ่ง นี่ผมก็ได้มาทำกับข้าวนี่ก็ มาช่วง7 โมงกว่าแล้วนะครับก็มาช่วงประมาณ9 โมงนะครับผมก็กว่าจะ ทำความสะอาดบ้านผมแล้วก็กวาดบ้านกวาดอะไรคือทำเป็น ความส่วนตัวของผมก็ ใช้เวลา1 ชั่วโมง2 ชั่วโมงอะไรประมาณนั้นแหละครับเพราะว่าผมก็ ต้องทำความสะอาดบ้านเนาะอะไรเงี้ยเนาะเสื้อผ้าผมก็ยังไม่ได้ซักผมก็เอามาเหมือนกันนะครับ ท่านผู้ชม ตอนนี้ก็กำลังจะ ใส่เครื่องแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ ว่าดูแล้วปลาน่าจะสุกแล้วนะครับ ปลาสุกแล้วนะเพราะว่ามันเป็นปลานิลมันสุกง่ายอยู่นะครับปลานิลนะครับสุกง่ายอยู่นะ อันนี้ผมก็จะปรุงเครื่องแล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับปรุงเครื่องนะครับ ต้นหอมผักชีอะไรเงี้ยเนาะ นะครับเนี่ยครับ ครับ นี่ก็จะใส่ผงชูรสนะครับท่านผู้ชมใส่ผงชูรส ไปเลยอัดไปไม่ต้องใส่เยอะมากมายครับพอสมควรนะครับ ใส่เยอะมันก็ จะผิดสูตรอีกนะครับ แล้วก็รสดีนะครับรสดีเกลือก็ใส่ไปแล้วก็ต้องชิมดูว่า เกลือนั้นพอหรือเปล่าเค็มหรือเปล่าจืดหรือเปล่าก็อันนี้ก็เอาไว้นิดนึงเผื่อแบบว่า แม่กินไม่ อันนั้นไม่เค็มหรือว่าอะไรเงี้ยเนาะ เผื่อคนที่กินนะแม้แต่ใครก็ตามที่เราทำกับข้าวเราจะเอาอร่อยแต่เราคนเดียวก็ไม่ได้เพราะเราก็ต้องทำ เพื่อ การสิ่งที่รสชาติแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ แล้วก็เราก็ต้องเข้าใจการทำนิดนึงอะไรเงี้ยเนาะ การจืด จืดเกลือ จืดได้อย่าให้เค็ม เปรี้ยวจืดเปรี้ยว ไม่เป็นไรเติมได้นะครับแต่ถ้าเปรี้ยวแล้วเค็มกินไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าการเค็มการเปรี้ยวมากเกินไปก็กินไม่ได้อยู่แล้ว การสิ่งที่ ถ้าเกิดว่าเอาพอดีพองามจืด มะนาวเกลือผงชูรสเติมได้นะครับเติมได้แน่นอนครับ แต่ถ้ามันเกินขนาดไปแล้วมันก็เติมไม่ได้ครับแก้ไขยากมันก็เติมน้ำไปมันก็รสชาติมันก็จะหายไปการสิ่งที่จะอร่อยนะครับ นี่ผมคือใส่มะนาวการสิ่งที่ผมจะวางลงแล้วนะครับนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้ชิมดูว่าจืดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะ ชิมดูนะครับ คือว่าการที่จะใส่มะนาวคือวางจากเตาก่อนนะครับ แล้วก็บีบมะนาวลงไปเลย บีบมะนาวลงไปนะครับ แล้วทีนี้ก็เราก็ชิมดูนิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ว่าจืดอะไรบ้างอะไรเงี้ยเนาะ ผมว่าพอดีนะแต่ว่ารู้สึกมีความจืดเกลือนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าผมก็ไม่ใส่ รอให้แม่ว่ากินได้หรือเปล่าจืดเกลือหรือเปล่าจืดอะไรบ้าง แต่ว่าสำหรับผมมันก็พอดีนะครับ พอดีนะครับอันนี้ก็จะได้ตักแกงนะครับตักแกงให้พ่อแม่กินนะครับ คือแม่ตอนนี้กินเองได้นะครับตอนนี้ผมก็ ให้แม่กินเองได้นะครับแต่ก่อนแม่กินเองไม่ได้นะครับต้องป้อนนะครับเดี๋ยวนี้แม่กินเองได้เยอะมากเลยร่างกายแข็งแรงเยอะนะครับ ผมทำบุญมาเพื่อแบบ อวยพรให้แม่พ่อคือสุขภาพแข็งแรงผมกลับมานี้ดูว่าสองท่าน พ่อแม่สดชื่นนะครับดูผิวพรรณแกก็ ดูแจ่มใสนะครับ กินอยู่ตรงไหน นั่งกินอยู่ด้านล่างหรือว่ายังไง ตอนล่างหรือว่าข้างบน กินยังไงยังไงกินอยู่นี่เอากินอยู่นี่ก็ได้เอา ข้างล่างนะครับอันนี้คือต้องประคองแม่นิดหนึ่งเพราะว่า แม่ก็ยังช่วยเหลือตัวเอง ไม่ สมบูรณ์เท่าไหร่ก็ถือว่าแต่ก่อนก็ไม่ได้ขนาดนี้หรอกแต่นี่คือถือว่าดีสุดแล้วครับนั่ง ขัดสมาธิแม่ นั่งขัดสมาธิ หันหน้ามาอย่างเงี้ย นะครับ ผ้าคลุมหน่อย นั่งได้ไหมนะ อันนี้คือทำแกงเสร็จแล้วนะครับแกงก็ตักข้าวตักน้ำตักปลาให้แม่ให้พ่อกินหมดแล้วนะครับ แต่พ่อเขายังอยู่หน้าบ้านนะครับ อยู่ในที่รั้วอยู่ทางเข้านะครับ ทางถนนนะครับ ทางบ้านนะครับ เดี๋ยว จะได้ บอกพ่อมากินข้าวเดี๋ยวผมก็ จะได้ทำงานทำการนะครับ ข้าวผมก็ยังไม่ได้กิน ผมก็ต้องไปกินบ้านผมนะครับ ผมก็ทำแกงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ผมก็อุ่นได้นะครับ ข้าวแกงผมก็ไม่ได้เสียนะครับ พ่อทำกับข้าวเสร็จแล้วกินข้าวกินน้ำกินปลา อันนี้คือพ่อของผมเองนะครับ กินข้าวกินข้าว ต้องไง กินข้าว พอรู้สึกไม่ค่อยสบายนะครับแต่ เจ็บซี่โครงนะครับ คือ <coughs> จริงที่พ่อก็ทำงานเยอะมาแต่ก่อนเนาะแล้วก็ อาจจะ การ นะครับ ตอนนี้ก็พ่อก็ได้มากินข้าวแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมก็ตักข้าวตักอะไรให้พ่อกินให้แม่กินนะครับ ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำแกงคือแกงต้มยำนะครับ แกงต้มยำนะครับเนี่ยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ไปอุ่นกับข้าวกินก่อนนะครับ เพราะว่ามันสายแล้ว9 โมงกว่าจะ10 โมงอยู่แล้วครับ ไม่ใช่10 โมงเหรอเนี่ยครับ จืดอะไรบ้าง ใส่เอาเองนะ เผื่อแบบจืดเกลือจืดอะไรเนี่ยผมก็ว่าพอดีพอดีนะ แล้วตอนนี้ผมก็ จบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ ผมก็ทำกับข้าวตับแกงทำอะไรให้พ่อแม่กินได้เสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็จะได้ไปที่บ้านผมก็จะได้อุ่นกับข้าวกินนะครับ ผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเหมือนกัน ผมตื่นเช้ามา ผมก็ อาบน้ำอาบอะไรกวาดบ้านกวาดอะไรก็แล้วก็ผมก็มา แต่งตัวแต่งอะไรเสร็จเรียบร้อย ทาครีมทาอะไรผมก็เป็นคนที่ สำอางนิดหนึ่งนะครับ ใช้ครีมใช้อะไรนี่ทาแขนทาขาทาหน้าทาอะไรนี่ผมเป็นคนที่ชอบ ความสะอาดนะครับ ผมก็ มาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วการสิ่งที่ผมชอบสะอาดนะครับ แต่การจริงมันเป็นของตัวเองอะเนาะความเป็นของ ตัวเราว่าชอบแบบไหนเราก็ต้องทำแบบนั้นนะครับ คือการสิ่งที่เราคือทำให้ดีที่สุดเราก็ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนกับเราเนาะเราก็เป็นความสุขของเรานะครับท่านผู้ชมนะครับ การที่ตอนนี้ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว มีคลิป ต่อไปเดี๋ยวผมก็ จะลงให้ท่านผู้ชมท่านใดที่มาเจอคลิปผมก็กดไลค์นะครับกดติดตามผมได้นะครับแล้วท่านผู้ชมที่ได้กดติดตามผมก็จะได้ดูคลิปผมต่อๆไปนะครับ อันนี้ผมขอ จบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมจะได้ไป ทำกับข้าวผมทำแล้วกับข้าวผมจะได้ไปอุ่นกับข้าวกินนะครับผมก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยนะครับ ผมก็มาทำกับข้าวให้พ่อให้แม่กินก่อนนะครับผมกินกาแฟรองท้องไปก่อนแล้วก็กินขนมไปตอนช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ผมขอจบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนลุงป้าน้าอานะครับที่ได้ติดตามผมได้ ดูชมคลิปผมก็นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ